สวัสดีครับผมจะมาสอนการเล่น พี บี เรามาดาวน์โหลดตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ให้ดาวน์โหลดตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง
ไม่ก็ไม่มีจะพูดอะไรก็ไม่รู้
เด็กเทพ นี่มาแล้วครับ ตรงนี้มาแล้ว
อะไร
อันนี้เขามีแจกปืนอะไรวะ ลูกซองใช่ป่ะกาย
ไม่รู้ ไม่รู้นะ
ก็กดเข้านี้ต่อนะครับ เรียบร้อย แล้วลองดาวน์โหลดตรงนี้มันจะขึ้นมาตรงนี้ให้ ใช่ไหมอ่ะ ใช่แล้วครับ มันจะขึ้นมา อ้าวไอ้สัสหายไปแล้ว นี่ครับ นี่จะดาวน์โหลดตรงนี้ทีหนึ่งก็รอ
ก็
ไปก่อน นี่นะครับ ผมชื่อ บอสนะครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อบอสไง
พรบไม่รู้จัก
ก็ลองมาดาวน์โหลดตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งหนึ่ง ก็เดี๋ยวถึงช่วง ไปคนเล่นคุกกี้รันคนกากนะครับ เรามาโหลดตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งผมก็มา เล่นเป็นคนกากา
<laughs> จะไปลง YouTube เหรอ
เขาด่าเขาด่าคนเล่นอยู่ครับ มันเหี้ย
ด่าคนถ่ายมากกว่ามั้ง
นี่เขาบอกให้ชนก่อนครั้งหนึ่งนะครับ แล้วต้องเกิดใหม่ครั้งหนึ่งแล้วก็วิ่งผ่านยังวะ
วิ่งผ่านอะไร
เออไม่มีด้วยวะ
ไม่มี
กี่ล้านครับ เอ้ยกาย
ศูนย์แบบ
นี่ด่านอะไรจนสลัด ที่แรกเก้าล้านเองเอ้ยเก้าพัน
ร้าน
เก้าพัน ของ ก็เยี่ย
จะโชว์การเก็บตังค์ซะหน่อย นะ แบบเก็บงูขังอัพมาให้หกสิบเลย จบแล้ว
อืม
เต็ม
นี่คนก็ต้องเข้ากดคราวนี้ แล้วก็สุ่มนี่นะครับ อยากได้ตังก็วงกลมแล้วก็ดาวนะครับ นี่เขาสุ่มมั่วครับ
อืมแล้วก็
จะดีกว่านะครับ
มียากลนะครับ นะ แล้วนะ ทำอะไรวะเก็บตังค์เลยดิ
เขาจะสอนการเล่นเก็บตังค์แบบกากๆนะครับ
อืม เออเออใส่พิษเออ
ใส่เหมือนมาคอสนะครับ ตรงนี้ใส่เหมือนมาคอส